พี่ฝนทำอะไรนะ
พี่ฝนกำลังอัปเดตชุดใหม่อยู่
ฮะอัปเดตชุดใหม่งั้นเหรอ
ใช่แล้วนี่ไงเดี๋ยวกำลังมองหาอยู่ว่าวันนี้จะอัปเดตชุดอะไรดีอ่ะ
ชุดอะไรชุดนางฟ้าน่ะเหรอเมื่อกี้เนี่ย
นี่ต่างหากชุดแต่งงาน
หมายความว่าไงอัปเดตชุดแต่งงาน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวทำให้ดูแต่ตอนนี้เราจะต้องเปลี่ยนสีก่อนก็แล้วกันนะ
เปลี่ยนไปเป็นสีชมพูทำไมอ่ะ
ก็ฉันชอบสีชมพูไงปุ๊กปิ๊ก
อ้าวแล้วพี่เอกต้องทำด้วยเหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยววันนี้พี่เอกใส่ชุดอันนี้ก็แล้วกันชุดเจ้าชาย
ชุดเจ้าชายอะนะ
ใช่แล้วเพราะว่าพี่ฝนอยากเป็นเจ้าหญิงเหมือนกัน
ฮะให้พี่เอกเป็นเจ้าชายเหรอ
เอาสีอะไรดีอ่ะ
สีอะไรก็ได้เออสีฟ้าไม่เคยใส่เลยเหมือนกันนะ
สีเขียวดีกว่า
อ่ะสีเขียวก็สีเขียว
นี่ไงเรียบร้อยแล้วสวยหรือเปล่า
ไหนบอกว่าอัปเดตไงไม่เห็นมีอะไรเลย
ก็ยังไม่ได้อัพตอนนี้ไงฉันยังไม่ได้ชวนเพื่อนเลยอ่ะปุ๊กปิ๊ก
บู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 
โอ้ แต่จะว่าไปนี่สวยมากเลยนะเนี่ย
แล้วพี่เอกต้องทำอะไรมั่งอะ
ยืนหล่อเฉยๆ
ฮะแค่ให้มายืนรออยู่แค่เนี้ยนะ
ใช่แล้วพี่ฝนนัดเพื่อนเอาไว้ฝั่งนู้นน่ะเดี๋ยวขอยืมเพื่อนมาช่วยอัปเดตชุดก่อน
พี่ฝนไปนัดใครไว้ตอนไหนอีกล่ะเนี่ย
นั่นไงยืนอยู่หน้าบ้านนั่นน่ะ
ฮะมามิจังอะนะ
ใช่แล้วพี่ฝนนัดมามิจังเอาไว้มาช่วยอัปเดตชุดหน่อยอ่ะ
อัปเดตชุดกันยังไงเนี่ยให้มามิจังมายืนรอตั้งนานแล้ว
อยากจะบอกว่าวันนี้ชุดแต่งงานของเรามาใหม่อย่างสวยเลยล่ะขอบอก
ชุดแต่งงานมาใหม่เนี่ยนะ
ใช่แล้วตอนแรกนี่เป็นกระโปรงแบบไม่ค่อยบานใช่เปล่า
ก็ใช่นะสิพี่ฝน
เดี๋ยวพี่ฝนจะทำให้เป็นกระโปรงบานไง
เดี๋ยวก่อนนะแล้วมามิจังมาเกี่ยวอะไรด้วยล่ะใส่ชุดนักเรียนอีกต่างหาก
นี่เธอให้ฉันยืนรอตั้งนานแล้วไหนบอกจะอัปเดตชุดไงล่ะ
บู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 
นี่ไง เดี๋ยวพี่ฝนจะพาไปอัปเดต
เราต้องมีสถานที่ในการอัปเดตกันด้วยเหรอ
<laughs> ไม่เป็นไรหน้าบ้านเราก็แล้วกันเพราะว่าตรงนี้มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อ่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวพามามิจังไปที่หน้าบ้านพี่ฝนใช่เปล่า
ใช่แล้วแล้วเบียกไม่เดินตามมา
ก็พยายามจะเดินอยู่นะแต่ว่าสะดุดกระเบื้อง
ตรงนั้นมีกระเบื้องที่ไหนกันแล้ว
ก็กระเบื้องปูพื้นนั่นแหละ
มาเร็วๆหน่อยไม่ได้หรอ
ท่านี้มันเดินไม่ไป
เดินไปเดินมาเร็วๆเข้าพวกเรายืนคอยนานแล้ว
เนี่ยพี่เอกก็พยายามจะไปเนี่ยไม่ไปสักที
เดี๋ยว เสยหล่ออยู่นั่นแหละมาเร็วๆเข้า
มาไปได้แล้ว
โอ้โหกว่าจะมาได้แล้วเสยหล่ออยู่ทำไมอ่ะ
ช่วยเปลี่ยนเป็นท่าอื่นทีได้ไหมเมื่อยแล้วเนี่ย
<laughs> จะว่าไปท่านี้ก็หล่อทำไปก่อนก็แล้วกันนะ
ก็ทำไปก่อนแล้วกันนะพี่เอกนะ
อืมหลังจากนั้นใช่ไหมฮานะจังคือว่าคือว่าไงเนี่ยฮานะจังหรือมามิจังกันแน่
ก็คนนี้มามิจังไม่ใช่เหรอ
เออเออใช่มามิจังเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นชุดเจ้าสาวให้หน่อยนะ
อ้าวแล้วจับเขาเปลี่ยนเป็นชุดเจ้าสาวเหมือนกันทำไมอ่ะ
อ๋อก็ชุดเจ้าสาวคนละแบบไงแบบนี้กระโปรงเขาบานแต่ว่าเขาไม่มีอ c เซสซอรี่เป็นเครื่องประดับดอกไม้อ่ะ
หมายความว่าข้างล่างกระโปรงเขาบานเป็นสุ่มกว่าอย่างนั้นน่ะเหรอ
ถูกต้องเลยแถมชุดนี้เนี่ยนะอืมเขาสวยกว่า
แล้วพี่ฝนจะเอามามิจังมาทำอะไรอีกเนี่ย
นี่ไงมาย่อส่วน
อ้าวมามิจัง
นี่เธอจะทำอะไรกันแน่เนี่ยตัวฉันเล็กไปหมดแล้วเห็นหรือเปล่า
นี่ก็เล็กเกินไปอ่ะนะ
ชุดเนี้ยคือว่าความจริงแล้วอ่ะเขาเปลี่ยนสีไม่ได้
แล้วพี่ฝนจะทำยังไง
เดี๋ยวพี่ฝนจะทำให้เลยเปลี่ยนสีเรียบร้อย
ฮะ
<laughs> นี่ไงเปลี่ยนสีเรียบร้อยแล้วแต่แบบว่ามามิจังของเราก็จะตัวสีชมพูไปด้วยอ่ะ
ฉันว่าน่าสงสาร เหลือเท่านี้
<laughs> นี่เธอจะทำอะไรกันแน่เนี่ย
บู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 
พวกปิ๊กว่าว่าไงเหรอ
โมบอกว่ามามิจังตัวเป็นสีชมพูไปหมดแล้ว
ถูกต้องเลยเพราะว่าความจริงแล้วนะชุดแต่งงานชุดเนี้ยนะเขาเปลี่ยนสีไม่ได้อ่ะ
ฮะก็เปลี่ยนไม่ได้แล้วพี่ฝนเปลี่ยนเป็นสีชมพูทั้งตัวเลยเหรอ
ใช่แล้วพอเปลี่ยนสีไม่ได้ก็เลยเปลี่ยนเป็นสีชมพูทั้งตัว
อ้าวแล้วนี่ทำอะไรเนี่ย
นี่ไงทำเหมือนเดิม
ทำเหมือนเดิม
อ่าลดสปีดลงให้เหลือศูนย์แล้วก็อุ้มเขาอ่ะ
หืมแล้วอุ้มเขาแล้วทำไมเขาถึงขยับได้
นี่ไงก็พี่ฝนกดอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร
ฮะ ก็เรียกว่าอุ้มคุย
<laughs> อุ้มคุยนั่นแหละ
อุ้มไปคุยไปเนี่ยนะ
ใช่แล้วเห็นไหมอย่างสวย
เออก็แปลกดีเหมือนกันนะพี่ฝนนะ
เห็นไหมกระโปรงบานขึ้นเยอะแล้วเป็นสุ่มเลยอ่ะ
แล้วอย่างนี้เราเดินได้ไหม
เดินได้เนี่ยเดี๋ยวเดินให้ดู
เออเดินเดินเลยเดินเลย
นี่ไงเดี๋ยวเดินให้ดูนี่เรียบร้อยเดินได้แล้ว
โอ้โห
เป็นไงมั่งอ่ะ
เออกระโปรงใหญ่เลยอะเขาเนี่ย
ใช่แล้วพอกระโปรงมันใหญ่ขึ้นนะชุดก็เลยสวยขึ้นนะ
ฉันว่าเหมือนหนังสมัยก่อนเลยนะที่ผู้หญิงเขาชอบใส่กระโปรงทรงประมาณเนี้ย
ใช่แล้วเป็นกระโปรงทรงสุ่มอ่ะ
พี่ฝน
ว่าไงเหรอ
นี่พี่เอกต้องยืนอีกนานวะ
พี่เอกก็ลงมา
ลงไม่ได้นะดิ
ทำไมอ่ะ
จะไปลงได้ยังไงอ่ะ
เอาทำไมอ่ะ
ก็นี่มันท่ายืนเสยผม
เอาถ้ายืนเสยผมก็นั่งลงมาแค่นั้นก็ก็นั่งได้แล้ว
มันต้องเปลี่ยนจากท่ายืนเป็นท่าปกติก่อน
อ่ะงั้นก็ยืนไปแบบนั้นก็แล้วกัน
แล้วมาโรงเรียนทำไมกันเนี่ย
เดี๋ยวมาชวนเพื่อนก่อน
ชวนเพื่อนคนไหนไง
อ๋อชวนเพื่อนหลายๆคนเลยเพราะว่าวันนี้เขามีสถานที่จัดงานมาใหม่ด้วย
พี่ฝน
ว่าไงอ่ะ
กระโปรงหลุดแล้ว
<laughs> เออใช่กระโปรงหลุดแล้ว
ว่าแล้วเมื่อกี้ตอนยืนเหมือนมีใครยืนอยู่ข้างๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องชวนผอ.ก่อนเดี๋ยวเพื่อนในห้องมาไม่ได้
ทำอะไรกันเหรอจ๊ะเนี่ย
คือว่าพวกเราจะชวนทุกคนนะคะไม่เอาดีกว่าชวนแค่บางคนไปสถานที่จัดงานแต่งงานมาใหม่นะคะ
โอ้โหแล้วฉันต้องแต่งตัวแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
ใช่แล้วล่ะค่ะใส่ชุดสีชมพูผอ.ก็หล่อดีนะคะแบ็คพิงค์ด้วย
นี่ย้อมผมกันตอนไหนล่ะเนาะ
ย้อมไปเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
พี่ฝนแล้วไม่เอามามิจังใส่กับตัวพี่ฝนก่อนเหรอ
เดี๋ยวก่อนชวนเพื่อนก่อน นี่เธอได้ข่าวมาว่าแถวนี้มีสถานที่จัดงานแต่งงานมาใหม่เหรอ
โอ้โหหัวหน้าห้องนี้ก็รู้ข่าวไวเหลือเกินนะครับ
งั้นชวนฉันไปด้วยก็แล้วกันนะคะ
พี่ฝนแล้วเขาเปลี่ยนชุดตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
<laughs> เขาเปลี่ยนเลยทันทีอ่ะ
เออแล้วชวนใครไปอีกอ่ะ
ก็ชวนหลายๆคนเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องให้เพื่อนเขาเป็นกระโปรงให้กับเราอ่ะ
อ๋อแบบนี้นี่เอง
เดี๋ยวเดี๋ยวชวนเพื่อนคนนี้แล้วก็นี่ไงยองฮี
ว่าไงอ่ะ
ไปสถานที่แต่งงานกับฉันหน่อยได้หรือเปล่า
ไม่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ปฏิเสธ
<laughs> เห็นไหมะฉันบอกแล้วว่าเธอจะต้องไปแน่นอนโอ้ยมากับฉันหน่อยนะ
โอ้พี่ฝนชวนอ้อยด้วยเหรอ
มาก็ได้นะคะ
อืมใครอีกอะเนี่ย
อืมน่าจะหมดแล้วอ่ะ
เอาแค่นี้ใช่ไหม
ใช่แล้วแล้วก็มีที่รักของหัวหน้าห้องเราอ่ะนะ
ใช่แล้วล่ะครับผมต้องไปอยู่แล้ว
แต่ว่าก่อนที่จะไปเดี๋ยวเปิด จี พี เอส ก่อนก็แล้วกัน
พี่ฝนแล้วเราจะไปพร้อมกันหมดเลยเหรอ
ไปพร้อมกันหมดเลย
โอ้นี่เลข จี พี เอส ของใครกันเนี่ย
นี่ไง จี พี เอส สถานที่แต่งงานมาใหม่
ไกลอยู่เหมือนกันนะต้องสองร้อยยี่สิบเมตร
ไกลตรงไหนเดี๋ยวข้ามฟากไปก็ถึงแล้ว
จริงอ่ะ
ใช่ข้ามฟากไปนิดเดียวก็ถึงแล้วสถานที่จัดงานเขาบอกว่าใหญ่โตมีดอกไม้เยอะแยะมากมายก่ายกองเลยละขอบอก
ดูจากตัวเลขแล้วทำไมเหมือนหน้าสถานีตำรวจยังไงก็ไม่รู้
ฮะจริงเหรอ
พี่เอกว่าคุ้นๆอยู่นะ
เฮ้ยนั่นไงพี่ฝนเห็นเหลืองๆแล้ว
เหลืองตรงไหนอะพี่ฝน
นั่นไงเหลืองๆข้างหน้าเขามีซุ้มๆอะไรบางอย่างงอกขึ้นมาด้วย
จริงก็เปล่า
นั่นไงเห็นหรือยังอ่ะ
เออไหน
นั่นไงข้างหน้านั่นน่ะ
เนี่ยน่ะเหรอ
ใช่แล้ว
จริงอะ
นี่พวกเธอใส่ชุดแต่งงานวันนี้มีงานแต่งที่ไหนล่ะจ๊ะ
เออเราจะจัดงานที่นี่นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่เอกเราไม่ได้จัดงานเราพามาเฉยๆ
เออนั่นแหละเขาหมายถึงว่าทดลองจัดงานที่นี่อ่ะ
เดี๋ยว แล้วทางเข้าอยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่สถานีตำรวจจริงๆด้วยเราต้องไปเข้าข้างหน้าเราก็ต้องอ้อมไปข้างหลังก่อนเปล่า
อ้อมไปข้างหลังตรงเนี้ยเหรอ
หลังสถานีไง
อ๋อข้างหลังนี่งานน่าจะไปได้จริงด้วย
อืมแล้ว แล้วเราจะจัดงานยังไงบ้างอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวพามาดูก่อนพามาดูสถานที่จัดงานไง
เฮ้ยนี่โบสถ์เหรอเนี่ย
หืม ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่โบสถ์อันนี้เป็นงานกินเลี้ยง
อ๋ออันนี้จะจัดโซนกินเลี้ยงปกติจะเป็นเต็นท์ไม่ใช่เหรอ
นี่ไงเดี๋ยวพามาดู
เพราะตอนนี้ไม่ใช่เต็นท์นะเนี่ย
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวก่อน นี่เจ๊เข้ามากันยังไงอ่ะ
เออนั่นดีเขาเดินทะลุมาได้ยังไง
นี่พวกเธอจัดงานแต่งงานกันเหรอจ๊ะ
เออเปล่าครับจะลองจัดงานจำลองการแต่งงานนะครับ
จำลองการแต่งงานเหรอ
เออเหมือนจำลองการแต่งงานไงว่าเวลาแต่งงานเขาเป็นยังไงกันบ้างอะ
อ๋อจริงเหรอ
เออจริงพี่ฝน
อ๋อพี่ฝนก็แค่มาอัปเดตชุดแต่งงานมาใหม่แล้วก็เลยพามาสถานที่แต่งงานมาใหม่ด้วยนะ
ก็นี่ไงสถานที่แต่งงานก็เป็นแบบนี้นี่ทางเข้านี่นะ
เฮ้ ทางเข้าอยู่ตรงนี้เอง
แล้วเพื่อนๆเราไปไหนกันหมดแล้ว
เพื่อนเหรออ๋อนั่นไงมาแล้ว
รอฉันด้วยสิจะรีบไปไหนกันเนี่ย
นี่เธอไม่รอฉันเลยนะฉันใส่กระโปรงแคบนะเนี่ย
บูบูบู
โบว่าไงหรอ
แล้วพวกผู้ชายไปไหนกันหมดนะ
<laughs> เขาวิ่งตามมาเมื่อกี้นี้ไง
มาแล้วผอ.วิ่งช้านิดหน่อยเนาะ
โอ้โหที่นี้สวยจังเลยนะเหมาะกับการจัดสถานที่แต่งงานมากเลยล่ะเธอ
แล้วให้พวกฉันแต่งชุดเจ้าสาวกันมาทำไมเยอะแยะเนี่ยฮะ
เอ้าก็มาทดลองดูไงว่าใครอยากจะแต่งงานตรงนี้บ้างก็ทำได้อ่ะ
เหรอแล้วพี่ฝนจะให้ใครเป็นคนไหนกันบ้างอะ
ฮะไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่
อ้าว <laughs> งั้นก็จัดการเลยแล้วกันนะ
ฮะจัดการเรื่องอะไรอ่ะ
อ้าวจัดการให้ทุกคนใส่ชุดแต่งงานหรือว่าทุกคนไม่ต้องใส่ใส่แค่นั้นพอแล้ว
ใส่แค่นี้เหรอเดี๋ยวก่อนขอเข้าไปดูสถานที่ข้างในก่อนดีกว่า
นั่นใครยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
โอ้สงสัยเขาคงจะชอบที่นี่นะเนี่ย
อือหือชุดเจ้าสาวมาเลย
โอ้ที่นี้สวยจังเลยนะคะฉันขอจองก่อนได้ป่ะฉันอยากแต่งงานมากเลยนะคะ
โอ้โหพี่ฝนดูนี่ดิ
ดูอะไรเหรอ
เขามีไฟข้างบนด้วยนะ
โอ้โหกุ้ง ล็อบสเตอร์
โอ้โหอาหารเพียบ
ตัวอย่างใหญ่เลยอะ
ตรงนั้นอะไรอ่ะ
ตรงไหนอะ
เหลืองๆข้างหลังอะนะ
โอ้อันนั้นน่าจะเป็นเวทีนะ
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นี่ไงเวที
มันคืออะไรเนี่ย
เวทีไง
เวทีอยู่อีกทางนึงนี่ไม่น่าใช่เวทีอันนี้น่าจะเป็นที่ทำพิธีอะไรบางอย่าง
ที่ทำพิธีเหรอ
นั่นไงเวทีอยู่ตรงนี้
อ๋อเออใช่ที่ทำพิธีแต่งงานนะเปล่า
น่าจะใช่ละมั้งแล้วนี่เป็นพิธีแต่งงานของประเทศอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นประเทศซากุระ
ประเทศซากุระนี่พิธีแต่งงานเขาเหมือนของไทยหรือว่าของฝรั่งหรือว่าของญี่ปุ่น
<laughs> พี่หวันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่น่าจะเป็นเหมือนของไทยเหรอมั้งที่จัดงานพิธีแล้วก็มีที่กินเลี้ยงอ่ะ
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เองนะ
เออเหมือนดูในหนังเลยนะเนี่ย
โอ้คุณรัตนาครับสถานที่เหมาะสมมากเลยนะครับเนี่ย
เอาเดี๋ยวก่อน นี่เธอสองคนไปเปลี่ยนชุดกันมาตอนไหนอ่ะ
ฉันเบื่อสีขาวฉันเลยเปลี่ยนซะเลย
ความจริงแล้วนะฉันก็อยากใส่ชุดสีม่วงนะฉันพร้อมแต่งงานตั้งนานแล้วเนี่ย
โอ้โหแต่ละคนดูท่าทางมีความสุขกันมากๆเลยล่ะนะฉันก็ดีใจไปด้วยนะเนี่ย
ปุ๊กปิ๊กลอล่าไปไหนอ่ะ
เออนั่นน่ะดีเดี๋ยวคุณหัวหน้าครับรอล่าไปไหนผมไม่เห็นเลยอ่ะ
ลอล่าเหรอเมื่อวานยังเห็นอยู่ตอนนี้ฉันก็ไม่เห็นเหมือนกันไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ว่าลอล่าอยู่ที่ไหนนะเธอ
ทำยังไงกันดีล่ะปุ๊กปิ๊กลอล่าของนายอยู่ที่บ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
นี่ฉันจะบอกอะไรให้ฉันรู้ว่าลอล่าอยู่ที่ไหนล่ะเธอ
จริงเหรอ เออผอก็รู้นะว่าลอล่าอยู่ที่ไหนนะ
อ้าวตกลงยังไงกันแน่เนี่ยปุ๊กปิ๊กลอล่าเขาอยู่ไหนหรอ
อันนี้ฉันไม่รู้นะสิใครรู้ช่วยบอกฉันหน่อยได้เปล่า
พี่ฝนคิดว่าลอล่าเขาคงอยู่ที่บ้านมากกว่าเดี๋ยววันหน้าวันหลังเราไปหาเขากันดีกว่านะ
โอเคได้เลยพี่ฝน